สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกันแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ Animal Channel ผมแต่ช่วงนี้ผมจะตั้งชื่อช่วงว่า โอ้ติด top 10 ไม่ใช่ <laughs> ยอกยอกยอกมันชื่ออะไรดีวะ ชื่อว่า จัดอันดับแทบไม่มีเลย <laughs> โอเค ยืนยันชื่อนี้แหละ จัดอันดับแทบไม่มีเลย โอเค ไปปุ๊บ ในคลิปนี้ครับเราจะมาทำ Top 5 Dragon Kaiju หรือว่า มังกรไคจูมังกรนะผมไคจูสายพันธุ์มังกร ใน แบบ5อันดับไคจูสายพันธุ์มังกร ที่แบบเด่นมากๆครับผม หนึ่งไม่อันนี้อันดับที่5เบิร์ดกอนเบิร์ดกอนนั้นเป็นไคจูมังกรที่แบบตามชื่อเนาะ นกผสมมังกรนะผมประมาณนั้นนะผมคือ ปากเนี่ย จะเป็นเหมือนนกใช่ผมคอยาวเหมือนงู ส่วนแบบมีตัวเนี่ยเป็นมังกรแต่หางเนี่ยถามว่าทำไมต้องใหญ่ หางคือแบบว่าเบิร์ดก้อนมันว่ายน้ำได้ โดยหางของมันอาจจะถูกออกแบบมาแบบ สามารถล่าได้ทั้งบนบกและในน้ำแต่ข้อเสียของมันก็คือถ้ามันล่าบนบก แทบไม่มีทางล่าเพราะว่าหางของมันเนี่ยด้วยความที่หางของมันไม่ได้เหมาะแก่การที่จะมาล่าบนบกอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่ามันวิ่งเป็นระยะทางประมาณ170กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันจะสามารถวิ่งได้เพียงแค่6นาทีเท่านั้น ถ้าเกิน6นาทีนี่คือมันล้มเลย มันล้มหมายถึงว่าหางหมายถึงว่า น้ำหนักทั้งหมด 40% เนี่ยจะไปอยู่ที่หางมันนะผม สมมุตินะผมจะแบ่งน้ำหนักมาก่อนเลยครับผม น้ำหนักของ เบิร์ดก่อนไม่รวมหางนะ จะอยู่ที่ 40,000 แต่ว่าหางเนี่ย จะอยู่ประมาณ 30,000 ไม่แต่หางมันอาจจะอยู่ประมาณ 60,000 เลย นั่นรวมกันก็ประมาณแสนตัน ใช่แล้วแสนตัน แสดงว่าถ้าหางมันมีน้ำหนักมากกว่า ตัวของมันเนี่ย มันจะทำให้มันอ่ะไม่เด่นเรื่องการล่าบนบก แต่จะเด่นตรงล่าในน้ำซะส่วนใหญ่ ถามว่าทำไมมันไม่ล่าบนอากาศ เพราะว่า ปีกของมันเนี่ยดูปีกดิเล็กมากนะผม เทียบกับตัวมาแล้วเทียบกับหางมันและตัวมันจะไม่สมสัดส่วนของมันสูง 70 เมตร ยาว 198 เมตร โอเค อันดับที่5ของเราครับผม อันนี้ไม่ได้บอกว่ามังกรโหดที่สุดนะ อันดับที่4ครับผม อันนี้ก็เน้นเรื่องความสวยแล้วก็ ความโหด แต่ความโหดยังมีอยู่นะ ร็อกเดรกครับผม เคยปรากฏตัวในตอนเดี๋ยวผมลืมไป เบิร์ดดอนเนี่ยเคยปรากฏตัวในตอนอวงแซ่ถึง3ตอนเลยคือ ตอนอวงแซ่ปะทะเบิร์ดดอน แล้วก็ตอนไคจูออมนิเวิร์ส แล้วก็ตอนเอ็กเบิร์ดกอนอะไรประมาณนี้ อันนี้ร็อกเดรกนี่เป็น มังกรเป็นไคจูที่เราสามารถเห็นได้ตลอดทั้งเรื่องเลยคือ เอาไงเหมือนเป็นเมียของแซ่ <laughs> ทุยไม่ใช่เมียของแซ่พูดผิดเป็นเพื่อนของแซ่ผมประมาณนั้นนะผมก็เป็นแบบเป็นอะไรพวกเป็นพวกตัวดีอ่ะ นะผมร็อกเดรกนี่จะเป็นไคจูมังกรที่จริงๆแล้วดีไซน์ไม่ใช่แบบนี้นะดีไซน์นี่ เคยรู้ไหมเป็นยังไง นี่ครับผมอันนี้คือล็อกเด็กเมื่อก่อนล็อกเด็กเมื่อก่อนที่ผมกะว่าจะมันเป็นแบบนี้เลยแบบเป็นมังกรแบบ ทางยุโรปครับผม เนี่ยอันนี้คือปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นแบบนี้แต่ดีไซน์แบบนี้ไม่ค่อยเด่น มาปรับเป็นแบบนี้ซึ่งแบบนี้ผมก็เอาไว้ในผมก็กะว่าจะเอามันออกโรงจริงๆอ่ะ แต่สุดท้ายก็มาจบที่ แบบนี้ผมไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนแรปเตอร์มันนกอ่ะ โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อแป๊บนึงหน้าไหนวะ ไหน อันนี้ไม่ใช่เด้อ เบอร์ผม ก็จะเป็นแบบไคจูที่มีลักษณะตัวลำตัวสีแดงครับไม่ใช่ลำตัวเด็กเป็นอะไรขนสีแดงท้องสีขาว อะไรประมาณนั้นความสูง170เมตรยาว400เมตรซึ่งก็เป็นไคจูที่เด่น เด่นมากครับผมในหนังเรื่องของแซ่คือแบบมีตลอดทั้งเรื่อง นะผมแถมแบบมีแถมมันเด่นมากในน้ำอ่ะ เบื่อจะเด่นกว่าเบิร์ดก้อนอีกเบิร์ดก้อนนี่มัน ว่ายน้ำก็จริงๆก็เก่งมากเลยนะแต่ล็อกเด็กเก่งกว่าตอนว่ายน้ำ อันดับที่3นะผมอันดับที่3ชื่อว่าซาบากอนนะผม ซาบากอนนี่ก็เป็นไคจูมังกรที่ผมว่ามันแปลกที่สุดแล้วในไคจูมังกรทั้งปวงเนี่ยคือมันมีประมาณ8ขาครับผม8ขาใช่ครับผมสูง15กิโลเมตรโอ้ไม่โอ้พระเจ้าครับผมแต่ตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย สามารถสูงได้มากถึง100กิโลเมตร ซึ่งถ้าตีเป็นเมตรอะ ผมว่าหลายแสนอะไม่ผมว่าหลายล้านกิโลผมว่าหลายล้านเมตรอะ ยาว50กิโลเมตรครับผมไอตัวนี้ก็จัดว่าโหดมากครับผมเคยปรากฏตัวในตอนหวงแซ่นี่คือแบบแค่ตอนเดียวอะคือหวงแซ่วาทาซาบากอนนะผมก็ ไอตัวนี้ก็แบบว่าเป็นบอสใหญ่ในตอนเลยครับผมในตอนเดียว แต่ไม่มีฉากโคตรน้อยหา หรือไม่มีฉากโคตรน้อยครับผม อันดับที่2อันนี้คือใกล้ถึงระดับหนึ่งแล้ว อาโทราซอรัสครับผมไอตัวนี้เป็นไคจูมังกรที่ผมว่ามันโหดอยู่นะ ก็ถือว่าเด่นอ่ะ เด่นมากมันเป็นแบบไคจูมังกรที่จริงๆมันไม่เชิงว่าเป็นสายพันธุ์มังกรแบบจริงๆอ่ะมันเป็นสายพันธุ์แบบคล้ายๆสายพันธุ์จระเข้มากกว่า นะผมไอ้เจ้านี่เด่นตรงบริเวณตอนมันบินนะผมคือมันจะบินเร็วมากบินเร็วแบบเรามองไม่ทันถ้าเกิดสมมติว่ามันบินสัก ประมาณ มันมีความเร็วในการบินประมาณ500กิโลเมตรนะผม แล้วก็ถ้าเกิดมันบินเต็มที่ก็อยู่ที่200,000กิโลเมตรนะผมถ้ามันบินเร็วมากเอาไง แบบเหนือแสงเลยอะแบบประมาณนั้นอะ สูงก็สูงอยู่ที่200เมตรยาว540เมตร เนี่ยผมหางก็มีประมาณกี่หางวะ กูนับก่อน มีทั้งหมด6หางครับผมมีทั้งหมด6หางแต่จริงมันมีหลายหางในตัวเนี้ยถ้าแบ่งตามอายุครับผมส่วนใหญ่ตัว6หางเนี่ยมันจะมีอายุประมาณ100ถึง300ปีครับผม ถ้ามี6หางนะไอตัวที่มันมีประมาณ100ถึง200หางเนี่ยมันจะอายุประมาณล้านขึ้นไปครับผมหลักล้านขึ้นไป นับว่าเป็นมังกรที่เคยปรากฏตัวในตอนหลวงแซ่ถึง5ตอนนะผมแต่ผมขออธิบายแค่ตอนเดียวก็พอคือ ตอนโอหังแซ่ this is ไม่ใช่ตอนโอหังแซ่ปะทะ อะโทราซอรัสนะผมประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันดับหนึ่งของเราไอตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยชื่อ Goddess นะผม ชื่อว่า Goddess อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรราชันแห่งจักรวาลเลยก็ว่าได้ไม่ใช่ราชันแห่งจักรวาลดิคราวนี้เป็นแบบไคจูจักรวาลนะผมไคจูจักรวาลต่างจากไคจูบนโลกเรายังไงครับผมไคจูจักรวาลก็อยู่แบบบนจักรวาลนะผมได้เป็น แบบเหมือนเทพเลยอะเหมือนเทพผู้ปกครองเลยอะ สามารถอยู่แบบบนโลกได้ นะผมแล้วก็กั้นหายใจได้ครับผมกั้นหายใจคือนานมากครับผมถ้าเทียบกับโลกเราเนี่ยกั้นหายใจได้ประมาณ100,000เลยอะแสนปีเลยอะได้ขนาดนั้นอะสูง43กิโลเมตรยาว1,000 กิโลเมตรนะผมถือว่ายาวมากครับผมไอตัวนี้ก็เห็นแค่หัวนี่คือผมขี้เกียจวาดเพราะว่าตัวมันยาวมากครับผมอย่างที่บอกว่า 1,000 กิโลเมตรเลยอะ ถือว่ายาวมากๆครับผมแต่จริงแล้วแต่ถ้าเทียบกับไคจูจักรวาลตัวอื่นไอตัวนี้ถือว่าเตี้ยมากนะเล็กมากเลย แต่ตัวเนี้ยถึงจะเตี้ยแต่ก็โหดอยู่ครับผม ไอตัวนี้ยังไม่มีบทใช่ยังไม่มีบทเลยแต่ว่ามันปรากฏตัวมาเป็นแบบตอนอันนี้จริงแล้ว อันนี้ก็เป็นจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งของผมนะผม มีจักรวาลโอหังแซ่แล้วครับผมเป็นจักรวาลที่ ผมนี่ชื่นชอบครับผมแล้วก็ ชอบทำมากครับผมแล้วผมก็จะทำออกมาบ่อยๆครับผมจริงๆที่ผมบอกว่าเป็นตอนๆนะอย่างโอหังแซ่ปะทะซาบากอนนี่คือ จริงๆผมก็ยังไม่ทันได้ลงคลิปนะมันก็ไม่มีหรอกจริงๆมันไม่มีแต่ผมแค่บอกไว้ก่อนเฉยๆครับผมแล้วคุณค่อยไปดูเนาะถ้าเกิดสมมติอนาคตถ้าคุณอายุยืนมากกว่านี้ คุณอาจจะมีโอกาสได้ดูก็ได้นะครับโอเคนี่จักรวาลของผมนะครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาทำคลิปอ้อลืมบอกไปครับผมมีไคจูมังกรตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากผมแต่ผมไม่ได้เอามาติดอันดับนะ เพราะว่ามันเป็น จตุอสูรนะผม นี่ครับผมชื่อว่าซันดูล่าครับผมเป็นไคจูมังกรที่ผมว่านี่คือเท่สุดแล้วครับผมสำหรับผมนะเท่มากครับผมเป็นมังกรที่แบบว่าแบบยังไงสูงประมาณแค่300เมตรใช่สูงแค่300เมตรแต่เชื่อไหมพลังของมันอ่ะโคตรโหดโหดระดับไคจูจักรวาลเลย นะผมไอ้ที่เห็นนี่คือ4ตัวอสูรนะผมก็จะมี4ตัวครับผม แต่ผมจะบอกแค่ไซโดล่าก็พอไซโดล่านี่เป็นเพศเมียนะครับผม ไซโดล่าก็มีแบบไซโดล่าก็เป็นมีแค่ตัวเดียวบนโลกครับผม จริงๆไซโดล่ามันจะมีแค่เพศเดียวนะคือเพศเมียแค่นั้นแหละ นะผมเพศผู้ไม่มีหรอกครับผมประมาณนั้นนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามด้วยครับผม ก็ถ้าผมจักรวาลของผมเนี่ยจะมีเป็นล้านๆเลยครับผมจะมีเป็นประมาณล้านเลยครับผมล้านจักรวาลเลยครับผมผมจะสร้างจักรวาลไปเยอะมากครับผม โอเคครับผมใครก็ ไปดูกันเนาะเออนะผมอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม อันนี้ย้ำแค่นั้นเนี่ยครับผม หรือไม่ก็ dislike ด้วยก็ได้ครับผม <laughs> โอเคครับผม โอเคครับผม ขอตัวก่อนนะครับ bye.